โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็อยู่กับผมสุทธิพงษ์ ST นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปการแข่งขันนะครับ IMEIYNG ST.CUP ซีซั่น 2 นะครับ คู่นี้ก็จะเป็นคู่ของคุณเฟรมอาศิวัฒน์นะครับ เจอกับคุณแฮปปี้เนรมิตนะครับผม ก็จะเป็นรอบแบ่งกลุ่มสาย A นะครับ เป็นคู่สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ทั้งสาย A และสาย B นะครับผม จริงๆครับก็จะมีคู่ก่อนหน้านี้หนึ่งคู่นะครับ เป็นคู่ของคุณเฟรมอาศิวัฒน์นะครับ เจอกับน้องปั๊บพิชยะนะครับผม ก็คู่นั้นไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ ก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม แล้วก็ผมจะขึ้นสกอร์ไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็จะประมาณ นะครับ คุณแฮปปี้เนรมิตนะครับ ก็จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ โดยมาในยูนิฟอร์มของบาร์เซโลนานะครับ ส่วนคุณเฟรมอาศิวัฒน์นะครับ ก็จะมาในยูนิฟอร์มของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม ก็จะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผม สำหรับคุณเฟรมอาศิวัฒน์นะครับผม เอาละครับ จังหวะนี้บอลอยู่ที่เมสซี่ เมสซี่จะออกขวาแต่ไปติดเมนดี้ คุณเฟรมอาศิวัฒน์ได้ครอบครองบอลนะครับผม ก็ทั้งสองคนนะครับ คู่แข่งทั้งสองคนนะครับ ก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมนะครับผม อายุเท่ากันเลยนะครับ ครับผม เปดรี้ เนย์มาร์ ทางฝั่งของแฮปปี้เนรมิตนะครับ จะได้บุกลูกนี้ เปดรี้ มาที่สตีเวนเจอราร์ดแล้วลูกนี้ แต่เฟรมอาศิวัฒน์นะครับผมยังตัดบอลไว้ได้นะครับผม ซาร่า เนย์มาร์ แต่ลูกนี้แทงยังไม่ผ่านเปาตอเรส เก็บไว้ได้ บอลที่โจชัวคิมมิช สตีเฟนเจอราร์ด เป็นบอลของคุณแฮปปี้เนรมิตนะครับผม จะชิ่งไปลูกนี้ยังไงครับผม ยังได้ครองบอลต่อนะครับผม สำหรับคุณแฮปปี้เนรมิต สตีเวนเจอราร์ดลูกนี้แล้วตัดสินใจกด ยังเตะไปติดบล็อกครับผม บอลอยู่ที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะลูกนี้แล้วแต่ง กูตัวยังเก็บไว้ได้นะครับผม บอลมันแฉลบนะครับผม เปดรี้ ให้มาที่เนย์มาร์ เนย์มาร์เข้าตรงกลางมาที่ลูมินิเก้ ออกขวามาที่ลีโอเนลเมสซี่ เอาละครับผม แฮปปี้เนรมิตลูกนี้เลือกปั่นแต่ช้าไปนิดนะครับผม ไปเข้าติดบล็อกของทีมคุณเฟรมอาศิวัฒน์เต็มๆเลยนะครับผม แต่ตรงนี้เปาตอเรสเก็บได้ ให้มาที่ สตีเฟนเจอราร์ด ลีโอเมสซี่ ชิงออกขวาไปยังได้ครับผมแล้วจังหวะนี้เลือก ชิงกับเมสซี่เข้าไปตรงกลางเด็กเกอา พุ่งคว้าบอลไว้ได้ก่อนนะครับผม เอาละครับคุณเฟรมอาศิวัตร เอาที่อีโต้ลูกนี้ยังไงครับผมแล้วเลี้ยงเข้ามา ลูกนี้ คุณแฮปปี้นะครับยังป้องกันบอลไว้ได้นะครับผมแต่ยังเป็นบอลของคุณเฟรมอาศิวัตรโดยเนย์มาร์จูเนียร์ลูกนี้ เบาไปครับผมลูกนี้ มาครับผมเป็นของฟานเมเคนบาเออร์นะครับเปิดมุมขึ้นมาแล้วลูกนี้ยังไง เนย์มาเรียบร้อยครับผม1-0ครับผม เอาจนได้นะผมสำหรับ คุณเฟรมอาศิวัตรนะครับผมนำ โดยเนย์มาร์จูเนียร์ครับผมลูกนี้เป็นลูกเปิดมุมนะครับผม เป็นจังหวะข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับทางฝั่งของแฮปปี้เนรมิตนะครับผม เอาละครับแล้วลูกนี้เป็น ฟรีคิกนะครับของคุณแฮปปี้เล่นแล้วเล่นเร็วเลยลูกนี้ ยัง แล้วยังไงครับลูกนี้ไป ฟาวอีกครั้งนะครับผม สำหรับคุณเฟรมอศิวัฒน์นะครับแล้วก็เป็นฟรีคิกของ คุณแฮปปี้เนรมิตนะครับผม จะเลือกเป็นเนย์มาร์จูเนียร์และลูกนี้กดปั่นเข้าไปลูกนี้ ยังครับผม ยังไม่ได้ครับผม แต่ยังได้ครอบครองบอลต่อนะครับโรเบโตคาร์ลอสสตีเวนเจอร์ราร์ด เอาละครับแฮปปี้เนรมิตลูกนี้ยังไงครับผม ขึ้นไปที่คิมิด มาตั้งกันมาครับผมเปดี้เนย์มาร์ แล้วเนย์มาร์ไปไม่ผ่านนะครับผมแล้วก็จบครึ่งแรกไปนะครับโดย คุณเฟรมอาศิวัฒน์นะครับผมก็ ครองความได้เปรียบนะครับออกนำคุณแฮปปี้เนรมิตไปก่อน1-0นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปรับชม ครึ่งหลังกันต่อนะครับผมไป มารับชมต่อครึ่งหลังนะครับเป็น คุณเฟรมอาศิวัฒน์นะครับเป็นเคลียร์ลูกเริ่มเกมก่อนนะครับโดยบุกจากซ้ายไปขวานะครับส่วน แฮปปี้เนรมิตนะครับก็จะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับลุมแล้วจังหวะนี้เป็นยังไง เป็นฟันแมคเคนบาเออร์เมนดี้ ให้มาที่โรมาริโอชิงมาที่เนมาจะ ให้ต่อยังไม่ผ่านนะครับผมเป็น แฮปปี้เนรมิต ฮาแลนด์ ให้มาที่ลูมินิเก้ซัดซ้ายลูกนี้ ศิวัตรแล้วลูกนี้ยังไง พลาด ไปนิดหนึ่งครับผมแต่ยังได้ต่อ ไปเข้าทางของผู้รักษาประตูนะครับกูตัว แล้วจังหวะนี้เปิดแล้วน่าจะเป็น action สุดท้ายของเกมครับผมก็ จบเกมไปนะครับ2-0นะครับผมเป็น คุณเฟรมอศิวัฒน์นะครับผมเอาชนะคุณแฮปปี้เนรมิตไปได้นะครับผมก็จะแข่งจบไปแล้วนะครับผมทั้งสาย A และสาย B นะครับตารางคะแนนก็จะ ตามนี้นะครับผมในคลิปต่อไป ของ ST ครับนะครับผม ก็จะมาประกาศนะครับว่ารอบที่2นะครับใครจะได้เจอใครกันบ้างนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณที่ รับชมมาจนจบคลิปตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม